คนมีศีลนะ จิตใจไม่เศร้าหมอง จิตใจเบิกบาน จิตใจมีความสุข พอเราไม่มีค่าเขาไม่รักของเขา ไม่ผิดผัวกันเมียกันไม่โกหกหลอกลวงกัน ไม่กินของมึนเมา ถ้าไปฆ่าเขาเขามาฆ่าเรา ก็ไม่ดี นั่นให้ละเว้น ให้ละเว้น ไปรักของเขาเขาก็รักของเรา นั่นเป็นอย่างนั้นพระพุทธเจ้าเห็นโทษ ให้เราละเว้นเวรมณีละเว้น ละเว้นของเนี่ย ถ้ารักษาศีลห้าได้ก็มีความสุขท่านว่าสีเลนะสุขติยันติมีความสุข สีเลนะโภคสัมปทามีโภคสมบัติเกิดขึ้นได้เพราะศีล สีเลนะนิพพุติยันติมีไปนิพพานได้เพราะศีล เป็นว่า ชาวบ้านก็รักษาศีลก็ปล่อยนิพพานได้ภาวนาเข้า ภาวนานี่สำคัญแต่คนไม่ค่อยภาวนากัน ภาวนาเลือกแคว้นจิตใจเจ้าของ เจ้าของจะไปอยู่ภพใดชาติใดไปภพใด ไปสวรรค์หรือไปพรหมโลกหรือไปนิพพาน ก็ต้องนั่งดู นั่งดูมัน แต่เราอยาก เราต้องภาวนา ตั้งใจให้สงบนะตั้งจิตตั้งใจ